นี่คือ เจ็ด ภัยธรรมชาติที่อันตรายที่สุดในโลก พลังของธรรมชาติที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ หนึ่ง. หิมะถล่ม เสียงคำรามจากภูเขาที่ไม่มีใครทันตั้งตัว กำแพงน้ำแข็งมหึมา ไหลทะลักลงมาด้วยความเร็วกว่า สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่มีเสียงเตือน ไม่มีทางหนี ทุกอย่างถูกกลืนหายไปใต้หิมะภายในไม่กี่วินาที สอง. พายุฝุ่นและพายุทราย เมื่อสายลมเปลี่ยนเมืองให้กลายเป็นนรกสีทอง เม็ดทรายนับล้านพัดขึ้นปกคลุมท้องฟ้า กลืนทุกอย่างให้มืดสนิท จนคุณแทบมองไม่เห็นแม้แต่มือของตัวเอง สาม. แผ่นดินไหว มันเริ่มจากแรงสั่นเล็กๆ ที่ไม่มีใครสนใจ แต่ในไม่กี่วินาที พื้นโลกทั้งผืนก็แยกออก ตึกถล่มลงเป็นโดมิโน เสียงกรีดร้องและฝุ่นควันปกคลุมทุกสิ่ง เมืองทั้งเมืองอาจหายไปในพริบตาเดียว สี่. พายุทอร์นาโด สัตว์ร้ายแห่งท้องฟ้า ลมหมุนที่เร็วกว่าเครื่องบินเจ็ต มันสามารถดูดบ้าน รถยนต์ และชีวิตขึ้นฟ้าได้ภายในไม่กี่วินาที ห้า. พายุหมุนไฟ หรือ Fire Tornado ไฟที่มีชีวิต เปลวไฟที่กลายเป็นเกลียวหมุน เมื่อไฟป่าและลมแรงรวมตัวกัน มันก่อตัวเป็นพายุเพลิงอุณหภูมิกว่า หนึ่งพัน องศาเซลเซียส ทุกสิ่งที่สัมผัสจะถูกเผาจนไม่เหลือแม้แต่เถ้า หก. สึนามิ ใต้ท้องทะเลที่ดูสงบ มีพลังระดับมหาอำนาจซ่อนอยู่ เมื่อแผ่นดินไหวใต้ทะเลประทุ คลื่นยักษ์สูงกว่า สามสิบ เมตร พุ่งเข้าฝั่งด้วยความเร็วกว่าเครื่องบิน มันกวาดล้างเมืองทั้งเมืองภายในเวลาไม่ถึง สิบ นาที เจ็ด. ลาวาภูเขาไฟ เพลิงจากใจกลางโลกที่ไม่วันดับ มันไหลช้าแต่ร้อนกว่าเหล็กหลอม และไม่มีสิ่งใดหยุดมันได้ ทุกสิ่งที่ขวางหน้าจะถูกเผาผลาญจนกลายเป็นฝุ่นควัน นี่คือพลังของธรรมชาติ ผู้สร้างและผู้ทำลายในเวลาเดียวกัน อย่าลืมว่าโลกใบนี้ไม่เคยปราณีใคร